วันนี้เราอยู่ที่บ้านทับไซตำบลวัดตะแบกอำเภอเทพสถิต เราจะพามาชมสวนกระบองเพชร ฟาร์มลุงจรคุณอาอดุลลีดี เดี๋ยวพาเราชมสวน เดี๋ยวเราไปดู ต้นพันธุ์นะครับ ที่ เอาเมล็ดไปเพาะ เขารดน้ำไหม
อาทิตย์หนึ่งรดสองครั้ง
อาทิตย์หนึ่งรด2 ครั้ง
อืม ที่สังฆราชเนี่ย
รดอาทิตย์ละ2 ครั้ง รดเยอะไหมท่วมไหม รดแบบ
ก็รดพอดีๆแหละ
ชุ่มไหมหรือยังไง
รดแบบเรารดต้นไม้นี่แหละ
เหมือนรดต้นไม้นะครับรดน้ำอาทิตย์ละ2 ครั้ง
รดพอ ก็ว่ารด พอมันอยู่ได้
ไม่ให้มันเปียกมากใช่ไหม
ก็พอดีๆเปียกมากันแล้วเน่า รดเยอะก็เน่ารากเน่า
โอ้
ต้องพอประมาณ
พอประมาณนี้ประมาณในเผื่อคนว่าถ้าเผื่อเขาซื้อไปเลี้ยงนะเขาจะเอ๊ะทำไมมันเขากลัวมันตายอะไรเงี้ยเขาลดยังไงเขาลดให้ชุ่มเลยไหมหรือยังไง
เราจะชุ่มแหละ
ลดให้ชุ่มเลย
ให้ชุ่มก็ว่าลงไปถึงรากมันอ่ะ
ลงไปถึงรากแล้วพอเลย
แล้ว พอ
ก็อาทิตย์หนึ่ง
สองครั้ง
ข้างเดียวได้ไหม
สองครั้งครั้งเดียวมันเหี่ยว
อ๋ออาทิตย์
ครั้งเดียวไม่สดชื่น
ต้องลดอาทิตย์ละ 2 ครั้งนะครับเพื่อนๆ
แล้วก็ต้อง 2 อาทิตย์ใส่ปุ๋ยที่หนึ่ง
วิธีเพาะเขาเริ่มจากยังไง
เอาเมล็ดมันมา
เอาเมล็ดมันอยู่ตรงไหนส่วนไหนหรือว่าเราต้องเอาเข้านำเข้ามา
เราเจ็บจากนี้เดี๋ยว เจ็บมันจะขึ้นจากนี้มันเป็นดอกมันเนี้ยเป็นดอกแบบนั้นแหละ
เก็บ ไหน
ดอกแบบนั้นแล้วก็ทิ้งกับเราเมล็ดเข้าไปที่มันแห้งแล้วเราเอาเมล็ดไปเพาะไง
อ๋อ เอาเมล็ดไป มันแห้งถึงจะเอาเมล็ดไปได้
เดี๋ยว
ไอ้แล้วลูกไอ้ก้อนใหญ่ๆนี่มันต้องใช้เวลานานไหม
ประมาณ10 กว่าปี
เนี่ย10 ปี
10 กว่าปีแหละมา20 ปีแล้วมั้ง
เนี่ยนะ
เดี๋ยว
เราขายยังไง
ขายแล้วในขนาดนี้ราคานี้ก็
ใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ
หลายพันละ
ประมาณเท่าไหร่นะ
ยังต่ำกว่า4-5 พันนั่นแหละ
4-5 พัน10 ปี
นี่คนขนาดนี้
โอ้โห คุ้มไหม
<laughs> มันใหญ่ หัวลักหมื่นก็มี
หลักหมื่นก็มี
เอาในสวยอ่ะแบบ
แล้วอย่างต้นเล็กๆกระถางเล็กๆนี่ขายยังไงนี่โอ้
นี่35 บาทมั้ง
เขามีชื่อเรียกไหม
มี นี่เขาเรียกนิ้ว
มันมีชื่อของมันใช่ไหม
ไม่นิ้วนี่ นิ้ว
อันนี้คือนิ้ว กระถางละ35 บาท เอาเมล็ดแห่งมันมาเพาะคือกันใช่ไหม
ตัด นี่ก็ตัดไป ตัดเอาไปชำ
ตัดไปชำแล้วใช้เวลานานไหมกระถางหนึ่ง อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ
ก็หลายเดือนเป็นเวลาเป็นใช้เวลาเป็นเดือนนั่นนะ
เป็นเดือน
กว่าจะแตกออกมา
ต้นละ35 บาท โอเคอยู่นะ อันนี้ต้นอะไรอันนี้เขาเรียกอะไร
เดี๋ยว พวกนี้หัวช่างพวกอะไร
หัวช่างโอ้มันมีดอกเนาะ
มันมีหลายสายพันธุ์
มันมีดอก
ไม่รู้ชื่อหมดหรอก
เรารู้ชื่อไม่หมดแล้วเราก็ดูคร่าวๆไปแล้วกันเนาะ อันไหนเขานิยม
มันหลายๆจิตใจกัน หลายคนชอบ
อ๋อแล้วแต่คนชอบ
หลายคน
หลังจากซื้อไปแล้วเพื่อนๆก็ต้อง
นี่
รดน้ำ
ที่แรกเราก็พอชำแบบนี้ก่อนแล้วก็
ไหน
พอโตแล้วก็เริ่มไปเอาไปปลูก นี่แบบนี้แหละ เราจะมาทำให้หัวเล็กๆก่อน พอโตโตอีกหน่อยแล้วก็แยกคัดแยกไปปลูกใส่กระถางไอ้กระถางไว้เนี่ยถางไว้เนี่ย ถางไว้นิ้วเมื่อกี้อ่ะ
ค่อยๆเพิ่มกระถางขึ้นไปเนาะใหญ่
นะ เดี๋ยว พอมันจะโตแล้วก็แล้ว
อันนี้คือตัดมา
ชำ
ชำตัด
ตัดรากแล้วก็มาปลูก
ล่างแล้วมาปลูกเสียบแล้วติดเลยหรือ
ติด
มันเหมือนง่ายเนาะ
ทิ้งไว้เป็นที่สองที่ยังไม่ตายเลย มันทน
มันเหมือนง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะเพื่อนๆ
ตัวนี้ตัดไปจะทิ้งไว้จะอาทิตย์หนึ่งก็ปลูกได้ มันก็ออกรากมัน
ตัดไปทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งต้องแช่น้ำไหม
ไม่แช่แล้วปลูกวางไว้เฉยนี่แหละ
วางเฉยๆปลูกได้เลย
นี่
ครับ
ดินแล้วถ้าดินบางทีเราก็ดินของเราซื้อมาก็ปลูกได้กัน
อ๋อ
เพราะพวกนี้ไม่เรียกดินหรอกนี่ไม่ปลูกง่ายปลูกกับดินธรรมชาติยังปลูกได้เลย
ครับไม่เลือกดิน ดินธรรมชาติก็ปลูกได้
เป็นกอไปเนี่ย
ไอ้พวกนี้คือต้นพันธุ์ไอ้ต้นพันธุ์ที่มดที่ไม่มีดอกใช่ไหมที่มีเมล็ดนี่คือเอาไว้เป็นต้นพันธุ์นะครับสามารถเอาเมล็ดเอาดอกไปปลูกได้หรือไม่ก็ตัดไปเลย หรือบางอย่างต้องเอาเมล็ดหรือบางอย่างต้องปลูก
เอาเมล็ดนี่มันนี่ตัดอย่างนั้น
ส่วนนี้ครับเป็นต้นพันธุ์ที่
หลายพัน
รอเก็บเมล็ดเอาไปเพาะชำต่อไป โอ้โห
คุณก็ตัดไปได้เลย หัวขาวตัดไปปลูกได้เลยปลูกทำสวนหย่อมสวนอะไรได้
กี่ปีมันกว่าจะออกดอก
หลายปีอยู่ กว่าจะโตนะ ใช้เวลาอยู่
อืม อืม
ตัวเต็มวัยของมันแล้วไปพูดง่าย
โตเต็มวัยมันถึงจะออกดอกเนาะ
<laughs> นั่นเด้
อันนี้สำหรับคนเลี้ยงนี่ต้องใจเย็นๆนะแบบปล่อยปลูกลืมเนาะ ถ้าเกิดว่าไปรดน้ำมันเรื่อยๆนี่ตายเนาะ
ตายมันต้องเว้นระยะมันด้วย
ครับ
ถ้าเราไม่เว้นระยะมันไม่ได้หรอก รากมันเน่าของเพชรนี่
พวกนี้กระบองเพชรนะครับเป็นพืชกระบองเพชรสามารถตัด เสียบปลูกกับดินบ้านเราได้เลย
นั่นแหละ นี่นิ้ว พวก ปาดเอาอย่างนี้เดี๋ยวไปปลูกใส่กระถาง เราตัดเอา ตัดเอาไปปลูกใส่กระถาง
ถ้าแบบนี้ต้องตัดนะครับเพื่อนๆอ๋อ
แบบนู้นแบบนู้น จะได้เป็นอย่างไง
อย่างนี้ล่ะ
อย่างนี้ถังทองนี่ต้องตัดรากปลูกเปลี่ยนกระถางให้มัน คนดูแลประจำก็คิดใช่
คนดูแลเฉยๆแต่ว่าคนชอบก็สวยงามนะครับเพื่อนๆ
คนไม่เห็นก็ตื่นตาตื่นใจโอ้สวยสวยแหละ
แต่เราก็ เวลาเราไปเลือกซื้อเราก็ไม่รู้จะซื้ออันไหนแล้วอันไหนก็สวยหมดครับ กระถางเล็กๆนี่ปล่อยมันใหญ่ได้ไหม
นี่ถ้ามีคนขายเขาก็ขายไปเรื่อย
แต่ถ้าปล่อยใหญ่ก็คือได้ก็คือจะได้ราคาเหมือนไอ้พวก
ๆมันก็เปลี่ยนต้องเปลี่ยนกระถางให้มันเนี่ย
ไม่แต่ว่ามันราคามันจะแพงขึ้นเรื่อยๆถูกไหม
แพงไปเรื่อยๆมันก็แบบหัวใหญ่ไปนั่นแหละทีแรกมันก็หัวเล็กๆแบบนี้แหละ
โอ้ โห แพงขึ้นเรื่อยๆ
หัวเล็กๆแบบมันเนี่ยที่นี่ก็พอโตแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้มันไง
อ๋อ
แล้วก็
แล้วที่เขาเอาไปลงดินนี่ก็คือปล่อยใหญ่เลย
ปล่อยใหญ่เลย
ปล่อยใหญ่ก็ราคาแพงขึ้นไปเรื่อย
ปล่อยธรรมชาติของมันนั่น
ปล่อยธรรมชาติ ต้องรดน้ำไหม
รดทุกกันแล้วเนาะ
รดทุกอัน
รดทุกกัน รดทุก2 อาทิตย์คือกันแหละ2 อาทิตย์ อาทิตย์ละ2 ครั้งคือกันนั่นแหละ
เพื่อนๆที่เห็นประมาณศอกนึงเนาะ ใช้เวลาในการ เพาะนี่ประมาณ10ปีเพาะเลี้ยง10ปีกว่าจะได้จำหน่ายก็ราคา หลายพันบาท นี่เปิดมากี่ปีละ
20 กว่าปี
20กว่าปีโอ้โห แล้วอดุลนี่ทำมากี่ปีละ
ทำมา45 ปีแล้วมั้ง
แต่ละสายพันธุ์ก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปครับ นี่นะครับ Oasis Oasis ที่โอ้ หลายๆคนก็ชอบนะครับ เป็นเหมือนโอเอซิสเลย เหมือนทะเลทรายนะครับเหมือนเราอยู่กลางทะเลทราย ผมชอบนะไอตัวแบบเนี้ย นี่นะครับ สวนกระบองเพชรที่บ้านซับไซตำบลวัดตะแบกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับห่างจากถนนเส้นหลักสายสุรนารายณ์นครราชสีมาเพียง 1.5 กิโลเมตร เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถแวะชมสวนกระบองเพชรที่นี่ได้นะครับ กว่าจะเป็นกระถางใหญ่ตรงนี้ใช้เวลากว่า5ปีถึง10ปีนะครับใช้เวลาปลูกนานมากเป็น10ปีนะครับโอ้โห กระบองเพชร ประมาณศอกผมได้นะ ราคาประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาท แล้วแต่ต้นนะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบกระบองเพชรที่มีดอกนะ มาดูลักษณะของดอกที่นี่ได้ก่อนเลยครับ ใครสนใจจะปลูกกระบองเพชรแบบไหนที่สงสัยว่ามันยังไม่เป็นดอกในเมื่อมันเป็นดอกแล้วมันจะเป็นรูปร่างยังไงฮะ เพื่อนๆมาแวะชมที่นี่ได้ก่อนเลยนะครับ เอาเป็นไกด์ไลน์ก่อนว่าเราชอบดอกแบบไหนเราจะปลูกดอกสีอะไรอ่ะมาดูได้เลย ที่บ้านซับไซนะ นี่ครับกระบองเพชรสุดยอดของความถึกทนแต่ไม่ชอบน้ำ ถ้าเป็นทุเรียนก็ตายครับ2 วันลด อาทิตย์หนึ่งลด2 วันทุเรียนนี่ตายแต่กระบองเพชรเขาบอกชิลมาก เพื่อนๆหลายคนก็คงชอบนะครับ แวะเยี่ยมชมได้ครับผม ถ้าช่วงเที่ยงนี้ก็จะร้อนหน่อย ขับเข้ามาไม่ไกลครับจากทางสายหลักเส้นสุรนารายณ์ นครราชสีมานะครับ คล้ายๆดอกเบญจมาศเหมือนกันนะ ดอกสีเหลืองครับสวยงามครับ ต้นใหญ่แล้วครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็กำลังจะออกดอกครับ ดอกเขาก็สวยนะ คนที่อยู่คอนโดเนาะ ไม่มีเวลาที่จะรดน้ำ ก็รอดนะผมว่านะอาทิตย์หนึ่งรดครั้งหนึ่งก็น่าจะรอดอยู่ ยุงมันด้วย สีขาวก็มีนะครับเพื่อน นี่นะครับเป็นดอกของเขา ว้าว โอ้สีเหลืองสดสวยครับ สวยงามมากครับ ฟาร์ม กระบองเพชร สวนแห่งนี้อยู่ใกล้ๆบ้านผมเองที่ต่างจังหวัดนะครับก็เลย พาเพื่อนๆมาแวะชม เห็นถึงความอลังการของกระบองเพชรเวลาเขารวมตัวอยู่เยอะๆมันก็สวยงามอีกแบบนะครับ โอ้ นี่นะครับ ต้นกระบองเพชร เต็มไปด้วยกระบองเพชรครับทั้งสวนนี้ ใครสนใจซื้อจำนวนมากก็สามารถติดต่อทางเจ้าของได้นะครับ ตอนนี้ท่านเจ้าของก็ไม่อยู่ที่สวนนะครับ สนใจก็ติดต่อผ่านคุณลุงอดุลที่ดูแลสวนได้นะครับ พอเพื่อนๆเห็นป้ายบ้านซับไซนะครับ ก็ชิดซ้ายเลี้ยวเข้ามาสัก ประมาณ1 กิโลกว่าๆสวนก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ก็ ด้านหน้าถนนก็จะมีต้นกระบองเพชรเป็นสัญลักษณ์ให้สังเกตได้อยู่ นี่นะครับ ถ้าเราลงทุนน้อยๆก็ต้นละ35 บาท ที่กำลังเพาะชำไว้นี่เลยครับผม ต้นดอกสวยมาก ดอกสีแดงครับ สวยงามมาก ต้นนี้ก็คล้ายๆสับปะรดเนาะเขามีดอกด้วยนะครับเนี่ย ดอกก็จะ ยอดเรียวๆหน่อย ต้นนี้เขาก็มีดอกนะครับ ใครปลูกไว้ก็ดอกเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อน พวกนี้เขาเหมือนสมองนะ คล้ายๆสมองคน นี่เราเห็นตามทะเลทรายต้นใหญ่ๆ ดอกสีชมพูนะครับ ติดกันก็ดอกสีขาว ความหลากหลายของเขานี่ทำให้เราดูได้ไม่เบื่อนะ สำหรับกระบองเพชรเนาะ ส่วนตัวผมเองก็ชอบนะครับ แต่ว่าไม่มีพื้นที่ ให้ปลูกได้ ปลูกของกินก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ เอาตัวรอดก่อน ส่วนตรงนี้ก็เป็นหนามแหลมนะครับ ก็มีความอันตรายนิดนึง เด็กๆก็ ไม่ควรเล่นนะครับ ครับกำลังจะออกดอกเนาะ หลายช่อเลย กำลังจะออกดอกครับ ส่วนต้นนี้ปล่อยให้โตนอกโรงเรือนครับ โอ้โห ใหญ่มากเลย สูงประมาณ3 เมตรได้นะครับต้นนี้ ตรงไหนที่แรงๆไม่รู้จะปลูกอะไรก็นี่เลยครับ โอ้โห สูงเหมือนต้นมะม่วงเลย นี่คือกระบองเพชรนะครับ ต้นใหญ่มาก เป็นร่มได้เลยนะเนี่ย ถ้าอยู่กลางทะเลทรายผมก็รอดนะครับได้ร่มนี้ ถ้ามีน้ำนะ นี่ครับของจริงครับ กระบองเพชร อันนี้ก็เป็นไม้ประดับนะครับ เป็นเหมือนสับปะรดนะครับ หัวเขา คล้ายๆสับปะรด โอ้ เห็นแบบนี้สูงท่วมหัวผมนะ ต้นกระบองเพชรครับผม นี่ต้นอะไรครับเนี่ย โอ้ กระบองเพชร อันไหนก็กระบองเพชรหมดเพราะเราไม่รู้ชื่อเขา เอ๊ะมันเหมือนกลวงๆนะ โอ้ สูงมากเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้เราต้องไปหาน้ำก่อนเพราะว่าตรงนี้เหมือนทะเลทรายครับ ร้อนมาก <laughs> เราไม่ต้องไปไกลถึงทะเลทรายครับ มาดูกระบองเพชรที่บ้านทับไซ ตำบลวัดตะแบกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ